น้องเก็บรูปผมทิ้งไปหมดเลยอะ
ทะเลาะกันเหรอคะ
ไม่ได้ทะเลาะ ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยฮะ
มาก็มีการเปิดตู้เซฟปรากฏว่าพบขวดไซยาไนด์เนี่ยบรรจุในถุงพลาสติก1ขวดนะครับอยู่ในตู้เซฟซึ่งเบื้องต้นผลตรวจเบื้องต้นเนี่ย น้องมีปริมาณไซยาไนด์ในเลือด ก็มีอาการ เรียกว่าน้อยใจกับเพื่อนชายด้วยเพราะว่ามี เนื่องจากว่าเพื่อนชายมีครอบครัวอยู่แล้ว
แม่ไม่เชื่อลูกทำตัวเองหลังพบศพน้องโยโกะพริตตี้สาวเสียชีวิตภายในห้องพักแม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต จากกรณีข่าวเศร้ากับการเสียชีวิตของน้องโยโกะพริตตี้ชื่อดังภายในคอนโดย่านเอกมัยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาล่าสุดผลการชันสูตรพบว่าน้องโยโกะเสียชีวิตจากพิษไซยาไนด์โดยตำรวจสันนิษฐานให้น้ำหนักว่าน้องโยโกะนั้นจบชีวิตตัวเองหลังจากที่รู้ข่าวจนน้อยใจเพื่อนชายที่พบว่ามีครอบครัวอยู่แล้วมีการพิมพ์ข้อความในโน้ตทำนองว่าสั่งลาเพื่อนชายส่วนกล้องวงจรปิดไม่พบน้องโยโกะออกไปไหนและนี่ก็คือวินาทีที่แฟนหนุ่มเข้าไปเห็นร่างไร้วิญญาณของน้องโยโกะค่ะบอกว่าไม่มีสัญญาณอะไรมาก่อนเลย
น้องเก็บรูปผมทิ้งไปหมดเลยอะ
ทำไมทะเลาะกันเหรอคะ
ไม่ได้ทะเลาะ ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยฮะ
ก็พบว่าน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง มีผ้าห่มคลุมครึ่งตัว นะครับแล้วก็มีลักษณะว่าเป็นฟองอากาศสีขาวที่ปาก ซึ่งสันนิษฐานว่าตามแพทย์สันนิษฐานว่าน่าจะมีการทานยาเข้าไป นะครับมีการตรวจในห้องแล้วปรากฏว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการรื้อค้นเลยในห้องนะครับในงานเลี้ยงเนี่ยในช่วงประมาณตี 2ของคืนนั้นต่อเนื่องจากวันที่31เนี่ย ก็มีอาการ เรียกว่าน้อยใจกับเพื่อนชายด้วยเพราะว่ามี เนื่องจากว่าเพื่อนชายมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วทางครอบครัวโทรศัพท์เข้ามา ก็มีอาการน้อยใจกันนะครับแล้วก็จากนั้นก็แยกย้ายกลับมาที่คอนโดเนี่ย 6:42นะครับผู้ตายเนี่ยกลับมาที่คอนโดขับรถกลับมาเองเนี่ยรถเบนซ์นะครับกลับมาที่คอนโดเวลาประมาณ 6:42นะครับกลับมาคนเดียวโดยที่ไม่มีใครมาส่ง
ของวันที่หนึ่ง
เขาต่อเนื่องเป็นวันที่
ที่31
31นะครับกลับมาที่คอนโดคนเดียวนะครับประมาณ 6:42 6:43เนี่ยผู้ตายกดลิฟต์ขึ้นไปที่ห้องพัก นะครับแล้วก็ถึงห้องพักประมาณสัก 6:45 โดยประมาณนะครับก็เข้าไปในห้องนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตเนี่ย มีข้อความพิมพ์ในโน้ตเนี่ย ประมาณ 8:00 8:56 นาที นะครับก็เป็นข้อความทำนองเหมือนกับว่า
พิมพ์ว่ายังไงครับผู้การครับ
ก็ความเป็นทำนองคล้ายๆประมาณนี้ว่าก็เหมือนกับว่าคล้ายๆจะสั่งลา ใช้คำว่าแดดดีก็หมายถึงว่า เพื่อนชาย เรียกประมาณนั้นนะครับว่าเหมือนจะสั่งลาให้ผู้ชายให้กับเพื่อนชายได้ใช้ชีวิตเป็นปกติอะไรประมาณนี้นะครับผมสรุปคร่าวๆโดยประมาณแล้วก็ดูกล้องจากหลังจากนั้นเนี่ยก็ผู้ตายก็ไม่ได้ออกจากห้องพักเลย เพื่อนชายท่านนี้นะครับพยายามติดต่อแต่น้องผู้เสียชีวิตติดต่อไม่ได้ก็เลยมาที่คอนโด นะครับมาที่คอนโดก็เนื่องจากว่าตัวเองไม่มีคีย์การ์ดตี 4ของวันนั้นเนี่ยก็กลับไปเพราะว่าไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับ แล้วก็ประมาณถัดมาเนี่ย <coughs> ได้มีการประสานผ่านญาติของผู้เสียชีวิตว่าให้มาช่วยดูนะครับ ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาในวันนั้นแต่เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ของวันที่ 1นะครับ 2 ทุ่มก็มาที่คอนโด ได้ประสานทางนิติ เพื่อให้เปิดคีย์การ์ดเข้าประตูและก็ลิฟต์นะครับเมื่อไปที่ห้องเนี่ยเนื่องจากห้องมันล็อกนะครับก็ได้รหัสเปิดเข้าห้องเนี่ยจากเพื่อนชายท่านนี้เพื่อนชายท่านนี้ก็ให้รหัสเปิดห้องก็สามารถเข้าไปก็มาเจอศพของน้องผู้หญิง ในห้องพักในลักษณะเหมือนที่แจ้งไป พอดีคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยมาด้วยนะครับมาก็มีการเปิดตู้เซฟปรากฏว่าพบขวดไซยาไนด์เนี่ยบรรจุในถุงพลาสติก1ขวดนะครับอยู่ในตู้เซฟซึ่งเบื้องต้นผลตรวจเบื้องต้นเนี่ยแล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีพวกยากล่อมประสาทอีกจำนวนหนึ่งนะครับในร่างกายของน้องด้วยครับแต่ว่าได้เอาทางกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจ มาเก็บรอยนิ้วมือแฝงแล้วก็ DNA ที่ประตูแล้วเนี่ยพบว่าเป็นของน้องผู้หญิงท่านเดียวเลยไม่มีบุคคลอื่นครับเนื่องจากว่ารับทราบข้อมูลจากทางญาติที่มาเปิดวันนั้นเนี่ยว่าน้องเองเนี่ย มีประวัติในการรักษาเรื่องโรคซึมเศร้าอยู่ แล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพตั้งแต่เดือนกันยาปี 2565 จนทั้งถึง ครั้งสุดท้ายคือ 2 กันยาปี 66 นะครับก็คือทราบข้อมูลตรงนี้ก็มีความเชื่อโดยสุจริตใจว่าน้องน่าจะ กระทำตัวเองแบบนี้กินยาเกินขนาดเข้าไปร่องรอยเขียวช้ำเนี่ยได้ตรวจสอบโทรศัพท์ของตัวน้องเองนะครับ เหตุเกิดประมาณเดือนกันยาปี 66 เป็นเหตุเกิดก่อนนานแล้วครับก่อนนานแล้วครับ เป็นเห
เป็น ที่มีปัญหากับเพื่อนชายคนนี้ใช่ไหม
ตุการณ์เดิม ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับมีคือน้องจะมีเรื่องน้อยใจกับผู้ชายนิดนึงคืออยากจะให้อยู่ด้วยประมาณนี้ครับอยากให้อยู่ด้วยกันประมาณนี้ครับ
ทั้งนี้เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับแม่ของน้องโยโกะผ่านทางโทรศัพท์ โดยคุณแม่กล่าวว่าตนไม่เชื่อว่าลูกสาวจะฆ่าตัวตาย 100% เพราะจากสภาพศพของลูกสาวนั้นดูเรียบร้อยเกินไปคล้ายกับมีใครมาจัดฉาก ที่ผ่านมาแม้ลูกสาวจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แต่ก็ไม่ได้เป็นขั้นรุนแรงถึงขั้นอยากฆ่าตัวตาย เพราะลูกสาวยังยิ้มและหัวเราะ หรือพูดคุยกับครอบครัวได้เหมือนปกติ ส่วนเรื่องไซยาไนด์ที่เจอในตู้เซฟ ตนเองก็ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะสั่งซื้อมาทานเอง รวมถึงข้อความโน้ตที่พบในโทรศัพท์มือถือ ที่แม้ว่าจะเป็นการพูดถึงและตัดพ้อถึงแฟนหนุ่ม แต่ตนก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นข้อความที่ลูกสาวเขียนขึ้นมาเองด้วย อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ได้ฌาปนกิจศพของลูกสาว จนกว่าปมการตายของลูกสาวนั้นจะคลี่คลาย โดยที่ผ่านมาได้ทำการชันสูตรมาแล้ว2รอบ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ